สวัสดีค่ะ CHOD Smart People Champion ทู วันนี้ตอน ดี เอ็น เอ โชติค่ะ เรามาตามหา ดี เอ็น เอ โชตินะคะ สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จะให้พี่หนึ่งแชร์ประสบการณ์การเป็น ดี เอ็น เอ โชติสักนิดนึงค่ะ
งั้นแชร์ในประสบการณ์ในแง่ของคนที่ทำงานที่นี่มาระยะหนึ่งก็ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด ปีที่นี่อยู่ ก็ถ้าถามว่าในใน CHOD thanawat เองก็เป็นบริษัทที่ใหญ่และมั่นคงที่หนึ่งนะครับ มีหลายท่านก็ถามผมว่าทำไมคุณวุฒิพงษ์ทำงานที่นี่ได้นานอยู่นานไม่ยอมเปลี่ยนงานไปที่อื่น อ่า ก็อยากจะบอกกับทุกคนด้วยว่าผมอยู่ที่นี่มีความสุข แล้วก็เหนือความสุขอะไรคือผมได้รับโอกาสในการทำงาน ดังนั้นถ้าถามว่า ดี เอ็น เอ ของโชติก็คือการที่ CHOD thanawat เองเขามอบโอกาสให้กับคนทำงาน หรือมอบโอกาสให้กับพนักงานทุกคน นี่คือสิ่งที่ได้จาก CHOD thanawat อย่างยิ่ง คำว่าโอกาสเหล่านี้เป็นโอกาสที่เข้าใจว่าถ้าเป็นองค์กรอื่นๆ หรือถ้าเราไปทำงานที่อื่นน่ะโอกาสดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างที่จะยากลำบากในการเข้าถึง ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ โอกาสของการที่จะดูแลโครงการหลากหลาย หรือโครงการที่มีขนาดเม็ดเงินต่างๆ อันเนี้ยก็เลยเล่า เล่าย้อนไปนิดนึงว่าตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาทำงานที่นี่ เมื่อ เมื่ออายุน้อยๆอยู่เนี่ย ก็ได้รับโอกาส โอกาสในการดูแลงานในสิ่งที่เรามีศักยภาพตรงนั้น โอกาสที่จะส่งเสริมด้านการศึกษา โอกาสได้รับงานที่พัฒนายิ่งขึ้น หรืองานที่มีความสำคัญยิ่งขึ้น โอกาสที่จะได้เติบโตมีทีมงาน แล้วก็บริหารโครงการใหญ่ๆ ก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง ก็แทบว่าแต่ละปีไม่มีการหยุดนิ่ง เพราะเราจะเติบโตตั้งแต่เล็กๆ โตแล้วก็ยังต้องพัฒนาต่ออยู่ต่อเนื่อง เพราะว่าตอนนี้เขาให้โอกาสอย่างไม่สิ้นสุด ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่อยู่ CHOD thanawat
ของพี่หนึ่งวุฒิพงศ์นะคะคำว่า ดี เอ็น เอ โชติของพี่หนึ่งคือคำว่าโอกาส โอกาสนะคะ แล้วเราพบกันช่วงที่สองต่อไปค่ะ ช่วงที่สองนะคะ จะเป็นช่วงเกมวัดใจโชติค่ะค่ะ ภาพที่หนึ่งนะคะ อันนี้พี่หนึ่งคิดว่าคือใครคะ เอาชื่อจริงชื่อเล่นได้หมดค่ะ
เอ้ย ไม่ต้องมองเลยสี่ภาพเนี่ย หลับตาก็ทายได้เลยอันนี้ยิ่งกว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยฮะสี่ภาพเนี่ยหลับตาก็จำได้เลยอะ
ค่ะ
ฮะ
ชื่ออะไรคะภาพที่หนึ่งอ่ะชื่อเล่นหรือ nickname ก็ได้นะคะ
จะเอาชื่อชื่อทางคุณพ่อคุณแม่ก็ด้วยไหม ครับก็คุณมนัสลี
โอเค
อันนี้คุณมนัสลี
เดี๋ยวจะเฉลยนะคะตึงอ่าได้หนึ่งคะแนนค่ะพี่หนึ่งค่ะภาพที่สองนะคะ
อ่าใช่ไหม อ่า ภาพที่สองอันนี้เหรอ
อันนี้ก็ต้องมีความทรงจำกับพี่หนึ่งเป็นการดีนะคะเป็นอย่างดีค่ะ
อ๋ออันนี้รู้เลยล่ะแค่ริมฝีปากพวกริมฝีปากกับกับกับหางคิ้วเนี่ยรู้เลยนะ
ค่ะ
วันดี
โอเคมาดูกันนะคะว่าใช่หรือเปล่านะคะโอเคค่ะพี่วันดีนะคะเออต่อไปจะเป็นภาพที่สามนะคะ
เออ อย่างนี้ทรงผมใหม่นะเนี่ย อาจจะรุ่นเดียวกันพอรู้ได้โอ้โห
อันนี้โอ้โหพี่หนึ่งต้องจำได้อยู่แล้ว
อันนี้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 ต้องเขาทำขนมอร่อยนะสุธาสินี
โอเคค่ะดูภาพนะคะ
อ่า รถตู้อะ
เออต่อไปนะคะภาพต่อไปนะคะ
ใช่ไหม อันนี้นี่รุ่นรุ่นสองรุ่นใหม่
ค่ะ
เอ่อแท็กสลิสา
โอ้โหภาพต่อไปนะคะขอดูภาพเฉลยค่ะเออ
ใช่ไหม เออ มาสักร้อยยังได้เลยนะเนี่ย
โอ้ อันนี้ถูกทุกภาพมาตลอดนะคะต่อไปค่ะจะเป็นภาพต่อไปนะคะ
โอ้นี่เริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดแล้ว
นี่เอาแต่
อันนี้นี่
สาวๆมาให้พี่หนึ่งอย่างเดียวเลยนะคะ
อันนี้เด็กรุ่นใหม่ รุ่นใหม่อันนี้รุ่นใหม่มากอันนี้น่าจะผิดนะเนี่ย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะโอกาส
มันมันมันการตลาดใช่ไหม
เออใกล้ละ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 ค่ะใกล้แล้วค่ะชื่อเล่นชื่อจริงได้หมดพี่
เด็กการตลาดเด็กการตลาด เออไม่เนี่ยเด็กเขามาใหม่มากเลยรู้จักชื่ออะ
อือฮึแต่รู้ว่าอยู่การตลาดใช่ไหมคะอยู่การตลาดโอเค
อยู่การตลาด อยู่มานานเนี่ยนะ
น้องน้องน้องอ่าหนูใบ้ให้นิดนึงแล้วกันกอไก่กอไก่ชื่อจริงออ่างออ่าง
ไม่ใช่เลยมันไม่
เอาไม่ใช่เหรอคะ
การตลาดนะ
ไม่ใช่เหรอคะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันภาพนี้เราลองเปิดดูเลยกันนะ
เปิดดูดีกว่านี่
โอเคค่ะอุบลวันค่ะ
เออ อุบลวันเออใช่
โอ้ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้รู้รู้อันนี้อุบลวัน
ต่อไปภาพต่อไปเอออันนี้
อันนี้อันนี้เออสมประสงค์พ่อตั้มยุทธพงศ์
อัน <laughs> โอเคค่ะโอเคค่ะถูกต้องค่ะภาพต่อไปนะคะ
เออ โอ
โอ้โห้
ยไอ้นี่ไอ้นี้
คนใกล้ตัวมากเลยค่ะ
ไม่รู้จักคนนี้ไม่รู้จักไม่รู้ไม่รู้จักไอ้สัญลักษณ์ชูสองนิ้วเนี่ยมันมีไม่กี่คนหรอกที่มันชูสอง
ไม่รู้จักเลยใช่ไหมคะ <laughs>
มันมันชูสองนิ้วไม่มีกี่คนหรอกพงศลินจริงอ่ะ
โอ้โห
ฝ่ายน้องฝ่ายโครงการเราเองเออ
ถูกต้องค่ะต่อไปนะคะอันนี้ค่ะ
เออ เอานี่น้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่มากไม่รู้โกโก้เหมือนกัน
<chuckles>
น้องใหม่มากแต่อยู่ใกล้ตัว
อยู่ใกล้ตัวนะคะอ่าเลยน้องมาอยู่ใกล้ตัว
เออน้องใหม่อยู่ใกล้ตัว ครับ
ได้ไหมพี่หนึ่งเอาผ่านเลยนะคะผ่าน
อ้าว ปิยะเออ
เออ
มิ้วมิ้วไงใกล้ตัวน้องใหม่อยู่ใกล้ตัว
โถ่ แหม แหม โอเคภาพต่อไปนะคะ
ถ้า ถ้าทายผิดนี่คืองานเข้าเลยนะเนี่ย
ใช่ภาพต่อไปที่ทายผิดนี่โกรธกันเลยนะพี่หนึ่ง
โอ้ยนี่ไม่ได้เขา buddy กันอยู่อันนี้อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็น้องใหม่นะ
โอ้ โกรธเลยนะ
แต่ใหม่ใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
โกรธเลยนะ โกรธเลยนะคะ
อันนี้อันนี้ก็น้องใหม่อ่าก็อยู่คู่เขา
อืม
buddy เขา
โอเคค่ะ
น้องโบน้องโบ
ค่ะ โอเค
อ่าน้องโบเขา
ภาพต่อไปนะคะ
เอาใกล้ๆหน่อยสิ
ภาพต่อไปนะคะ
จัดให้อันนี้จัดให้
จัดให้
น้องอุ้ม
<laughs> โอ้ ถูกต้องนะคะ นี่แหละคือความเป็น ดี เอ็น เอ โชติใช่ไหมคะพี่
เพราะน้องๆเขากันเองเพราะเราเองแบบเหมือนกับครอบครัวถึงแม้เป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยเราก็รู้จักแล้วก็ให้โอกาสแล้วก็ทักทายกันตลอดเวลา
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ ที่สร้างความสัมพันธ์คือ culture หรือวัฒนธรรมของ Chod thanawat เนี่ยที่เป็น ดี เอ็น เอ เนี่ยค่อนข้างจะเป็นจุดที่แข็งแกร่ง น้องใหม่มา มาแนะนำตัวเจอการทักทายทุกเช้าทุกเย็นทักทาย แล้วก็อัธยาศัยดีอันนี้คือสิ่งที่ จุดแข็งของเราก็เป็นสิ่งที่น่ารักแล้วก็ ภาคภูมิใจด้วยกันของ Chod thanawat
แล้วถ้าขอสามคำให้พี่หนึ่งแนะนำว่า เอ่อ ดี เอ็น เอ โชติสามคำพี่หนึ่งจะให้คำว่าอะไรบ้างคะ อันนี้พี่หนึ่งให้คำว่าโอกาสมาแล้วคำหนึ่ง แต่จะให้ครบสามคำเลย
สิ่งแรกที่ให้คือโอกาส เพราะว่าที่ที่ให้นิยามคำว่าโอกาสเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ของการเริ่มต้น เพราะคำว่าโอกาสนี่คือเป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากได้ แต่ระวังนะฮะ โอกาสมาถึงแล้วคุณไม่เกิดความมุ่งมั่น ก็คือคำสอนคือมุ่งมั่น
มุ่งมั่น
ถ้าคุณไม่มีโอกาสแล้วคุณมุ่งไม่มุ่งมั่น ก็ไม่มีโอกาส มาบ่อยๆเพราะตัวโอกาสมันจับได้ยาก คำที่สามคือถ้าคุณมุ่งมั่น แล้ว คุณจะสำเร็จ เพราะถ้าคุณมีโอกาสแล้วคุณมุ่งมั่น มุ่งมั่นอย่างไม่ย่อท้อในความผิดพลาดในความ ไม่สำเร็จแต่คุณยังมุ่งมั่นอยู่เชื่อได้เถอะความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับทุกคน
ขอขอบคุณพี่หนึ่งนะคะ วันนี้ที่พี่หนึ่งได้มาแชร์ประสบการณ์ ได้คำว่าโอกาส ได้คำว่ามุ่งมั่น และอีกคำหนึ่งว่าอะไรนะคะพี่หนึ่ง
เมื่อคุณมีโอกาสแล้วคุณมุ่งมั่นคุณสำเร็จ
สำเร็จแน่นอนสำเร็จค่ะ บ๊ายบาย